วิธีการดูเหรียญพระอาจารย์ฝั้นอาจาโรออกวัดถ้ำขามปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เหรียญตอร์ปิโดมีหลักเกณฑ์หลักการดังนี้ครับ สิ่งแรกที่เราจะเห็นครับรมค่อนข้างจะมีความแห้งเหรียญไม่บวมทั้งด้านหน้าและด้านหลังรูเจาะฟิตฟิตไม่มีรอยถอดยางเหรียญด้านหลังค่อนข้างมีความตึงคมและชัดด้านหน้ามีความตึงคมชัดกระจายกระจายทั่วทั้งเหรียญตัวตัดตัดแล้วได้ครึ่งหนึ่งแล้วฉีกออกทั้งด้านซ้ายและด้านขวาด้านหน้ามีความตึงคมชัดไม่บวมด้านหลังมีความตึงคมชัดกระจายกระจายรูเจาะเล็กๆตัวตัดได้ครึ่งเดียวแล้วฉีกออกจ่ายเงินได้ครับเหรียญพระอาจารย์ฝั้นอาจาโรเป็นเหรียญที่แคล้วคลาดปลอดภัยเมตตามหานิยมโดดเด่นในด้านโชคลาภค่าประมาณการในปัจจุบันหลักพันต้นถึงพันกลางครับ
On to the next one. On, on to the, on to the next one. On, on, on to the next one.